สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกับกิจกรรมเสริมประสบการณ์กันอีกแล้วนะคะ หน่วยกลางวันกลางคืน เรื่องการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปฟังเพลงกลางวันกลางคืนกันก่อนเลยค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
กลางวัน เรามองเห็นสิ่งต่างๆถนนหนทางไม่ต้องใช้ไฟ กลางคืนมืดมิดไม่เห็นอะไร จะต้องเปิดไฟ ช่วยให้เห็นเอ่ย กลางวัน เรามองเห็นสิ่งต่างๆถนน หนทางไม่ต้องใช้ไฟ กลางคืนมืดมิด ไม่เห็นอะไร จะต้องเปิดไฟ ช่วยให้เห็นเอ่ย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เพลงกลางวันกลางคืน ต่อไปนะคะเราก็จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องกิจวัตรประจำวันกันนะคะ
กิจวัตรประจำวันในตอนกลางวัน ตอนเช้าเด็กๆก็ต้องตื่นนอน อาบน้ำเตรียมตัวไปโรงเรียน แต่ช่วงนี้อยู่ในช่วงการแพร่ระบาดไวรัสโควิด-19 เด็กๆก็ต้องตื่นเช้าอาบน้ำแต่งตัว เพื่อจะต้องเตรียมความพร้อมในการเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆเรียนเสร็จ เด็กๆก็อาจจะไปเล่นของเล่น หรือช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านนั่นเองค่ะ เมื่อพระอาทิตย์ตกก็จะเป็นเวลาของตอนกลางคืน เด็กๆก็จะรับประทานอาหารเย็น จากนั้นก็อาบน้ำแต่งตัว เข้าห้องนอน เด็กๆอย่าลืมให้ผู้ปกครองเล่านิทานให้ฟังก่อนนอนด้วยนะคะ
ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมาถามคำถามเด็กๆนะคะ ในตอนกลางวันเด็กๆทำกิจวัตรประจำวันอะไรกันบ้างคะ แล้วในตอนกลางคืนเด็กๆทำกิจวัตรอะไรกันบ้างเอ่ย แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย